มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จัดพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการ ระหว่างพลตรีอเนกอินอำนวย และพลตรีศรายุธ รังษี โดยพลตรีอเนกอินอำนวยได้รับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ไปดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ กองทัพบก
เพื่อนนายทหาร นายสิบ พลทหาร ลูกจ้าง และพนักงานราชการที่รักทุกทุกคน ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระผมไปดำรงตำแหน่ง ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก อัตราพลโท และโปรดเกล้าให้พลตรีศรายุธ รังษี มาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม นั้น ซึ่งเกิดจากความร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันสร้างสรรค์ และร่วมกันพัฒนา จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ดังนั้นจึงขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาและพัฒนาให้หน่วยมีความเจริญก้าวหน้าด้วยความจริงใจอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ท่านใหม่ ผมมีความเชื่อมั่นว่าภายใต้การปกครองบังคับบัญชาและการบริหารงานของท่านจะนำพาให้จงประสบความสุขความเจริญ ปราศจากยันตรายทั้งปวง คิดประสงค์สิ่งใด ขอจงสมความปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอส่งมอบการบังคับบัญชา มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม
เพื่อนนายทหาร นายสิบ พลทหาร ลูกจ้างและพนักงานข้าราชการที่รักทุกคน ตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระผมพลตรีศรายุธ รังษี รับราชการสนองพระเดชพระคุณ ในตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม นั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ยังความปลื้มปิติยินดีต่อผมและครอบครัวเป็นล้นพ้น
พลตรีศรายุธ รังษี อดีตผู้บังคับการจังหวัดทหารบกตาก รับตำแหน่งผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ซึ่งได้จัดพิธี ณ บริเวณหน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นิมิตโปธาถ่ายภาพ วัลภาตาลคำ รายงาน